สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> เช้าวันจันทร์นะคะ เช้าวันจันทร์
มาทานข้าวกับสาวสวยกันค่ะ
โอเค เช้าเช้านี้นะคะมาทานข้าวที่บ้านสวนลลิยานะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ กับข้าวเช้าเช้าก็ลลิยาก็จะมีกาแฟนะคะ กาแฟแบรนด์ของตัวเองนะ นี่แบรนด์ละแบรนด์ลลิยา <laughs> ดูกระปุกนะคะ คุณย่าแบบใส่ไว้น่ารักมากกระปุกปลาร้าลลิยา <laughs> น่ารักมาก
นี่นะคะกาแฟแบรนด์เราก็มีเยอะแยะมากมายนะคะ
นะคะ ค่ะ กาแฟแบรนด์เราก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ วันนี้ก็อยากจะมาอ่าขอบคุณลูกค้านะคะ เมื่อวานนี้ไปร้อยเอ็ดเนาะขอบคุณอ่าน้องน้ำฝนนะคะ ที่อ่าเป็น เอฟ ซี ทางทางอ่า
อ่าเพจ Facebook
ทางเพจ Facebook นะคะ ก็ได้สั่งอ่าลูกกบเราเอ้ยแม่พ่อแม่พันธุ์กบเราไปเลี้ยงอ่า ไปเพาะพันธุ์ปีนี้ก็ใน อ่าไซส์เล็กๆมินินะคะอ่าหมื่นห้าพันบาทนะคะ แล้วก็ อ่าพี่ภพรัตน์นะคะ พี่
พบรัฐค่ะ
พี่ภพรัตน์โอ้ยน่ารักมากนะคะ อาจารย์ภพรัตน์นะคะ อยู่ที่อำนาจเจริญนะคะ อันนี้ก็เป็น เอฟ ซี ทาง เพจ Facebook เหมือนกันนะคะ ก็ได้สั่ง พ่อแม่พันธุ์เราไป ห้าหมื่น บาทนะคะ ภายในอาทิตย์นี้นะคะ อันนี้ที่เราที่เราที่เราเอ่ยถึงลูกค้าวันนี้นะคะจะมาขอบคุณลูกค้าภายในอาทิตย์นี้นะคะ แล้วก็มีคุณปิ่นน้องเอกนะคะ วันนี้ก็จะนำส่งลูกกบให้เออพ่อแม่พันธุ์กบให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ ในจำนวนเงิน ห้าหมื่น บาทนะคะ พี่ภพรัตน์ก็ ห้าหมื่น บาทเหมือนกันอยู่ที่อำนาจเจริญนะคะอ่าแล้วก็ สถานที่ของน้องเอกน้องปิ่นเนี่ยก็จะเป็นแลนด์มาร์คเร็วๆนี้นะคะ เพราะว่าสถานที่น้องก็สวยมากนะคะ ก็ท่านใดอยากเข้าไปที่อ่าเที่ยวหรือว่าเยี่ยมชมเนาะ อ่าเข้าไปได้เลยนะคะ ก็ไปติดต่อได้ที่น้องปิ่นแล้วก็น้องเอกนะคะ สถานที่สวยงามมาก อยากให้ไปเจอเนี่ยสวรรค์บนดินแท้ๆเลยนะคะ อ่าแล้วก็ อ่า น้องรวยนะคะ น้องรวยอ่าตอนแรกจะมาซื้อหอยเชอรี่สีทองแต่ว่าบังเอิญว่ามาเจอกบ
ใช่ค่ะเปลี่ยนใจ
มาเจอกบไฮโซก็เลยตัดสินใจ
เลี้ยงกบค่ะ
เลี้ยงกบนะคะลงไซส์มินิไปก็คือ
<laughs>
ห้าพัน บาทนะคะ อ่าแล้วก็น้องอ่าพี่อำนวยนะคะ พี่อำนวยอ่าเป็นข้าราชการเกษียณนะคะ เป็นอ่าศึกษานิเทศนะคะ ท่านก็สนใจที่จะเลี้ยงกบนะคะ ก็ขอบคุณท่านนะคะ มากับอ่าคุณนาย อ่าจริงๆแล้วก็มีศักดิ์เป็นพี่ชายนะคะ น่ารักมากนะคะ น่ารักมากก็มาอ่า รับกบเราไปเลี้ยงอ่าไซส์มินิเหมือนกันก็คือเริ่มต้นที่ ห้าพัน บาท เพิ่นบอกว่าอ้ายเลี้ยงหน่อยๆเนี่ยแหละแต่ว่าอ้ายสิให้มันได้ลูกหลายๆว่าซั่นเพิ่นว่านะคะ ก็ฝากขอบคุณพี่อำนวยนะคะ แล้วก็อีกท่านหนึ่งนะคะ พี่แต๋ว นะคะ พี่แต๋วนี่อยู่หนองหานนะคะ อยู่หนองหานแล้ววันนี้จะเข้ามาเจอแล้วระยะ แต่ว่าโอนเงินมาจองแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็รับไซส์มินิไปเหมือนกันนะคะ ไซส์อ่า อ่าห้าพันบาทใช่ค่ะ
ห้าพัน
อ่าไซส์เริ่มเลี้ยงของของของทางฟาร์มไฮโซเรานะคะ ก็เดี๋ยวก็คงจะมาถึงแล้วนะคะ เพราะว่าโทรมาแจ้งรายละเอียดแล้วว่าจะเข้ามาเอากบวันนี้นะ แต่ว่าโอนเงินมาจองเป็นเดือนแล้วนะคะ แล้วก็อีกท่านหนึ่งนะคะน่ารักมากน้องจารุณีนะคะทักมาตั้งแต่ละระยะยังไม่ตื่นเลยนะคะก็เลยพอดีคุณย่าตื่นออกมาพอดีเลยบอกฝากคุณย่าฝากโทรศัพท์ไปให้ผู้จัดการหน่อยให้คุยให้หน่อยเพราะว่า รัลยายังไม่ตื่น
ค่ะ
ค่ะทีนี้เมื่อเช้าผู้จัดการแจ้งมาบอกว่าน้องจารุณีอยู่ที่จังหวัดอุทัยนะคะตอนนี้กำลังออยากเริ่มเลี้ยงแต่ว่า อยากจะลงทุนสักแสนหนึ่งนะคะก็เป็นไซส์ที่ ขนาดใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ ก็อยู่ที่อุทัยธานีนะคะ ทางรัลยาเองก็จะได้ลงไปดูพื้นที่ให้นะคะก็ขอบคุณนะคะภายในอาทิตย์นี้ก็มีทั้งหมดเจ็ดเจ้านะคะเจ็ดเจ้านะคะทุกวันเลยที่รัลยาไม่มีวันว่างเลยนะคะก็คือนี่แหละจะลงไปดูแลด้วยตัวเองนะคะอยากให้ทุกคนได้มีอาชีพอยากได้ให้ทุกคนได้มีรายได้เสริมนะคะเพิ่มให้กับครอบครัวนะคะ ยุคโควิดอย่างนี้อาชีพที่ไม่กระทบเลยก็คือเกษตรกรนะคะ ไม่กระทบเลยนะคะเพราะว่า หนึ่งมีกินมีใช้แหละ นะคะบริษัทไม่ได้สั่งปิด เขาไม่ได้สั่งปิดว่าเออเกษตรกรมีโควิดห้ามหยุดนะ ไม่เหมือนทำงานบริษัทหรือว่าทำงานอ่าอ่าที่ เป็นหน่วยงานที่อยู่กันเยอะๆนะคะที่เขาสั่งปิด อ่าเลี้ยงกบก็สามารถรวยได้นะคะ
กบไม่เป็นโควิดค่ะ
เลี้ยง กบไม่เป็นโควิดนะคะ
<laughs>
<laughs> แล้วก็จะมาไลฟ์อ่าขอบคุณลูกค้าหลายๆท่านที่ผ่านมาด้วยนะคะวันนี้ก็เอาภายในอาทิตย์นี้ก่อนก็คือมีเจ็ดท่านนี้นะคะก็ขอบคุณนะคะยอดก็ปังๆอยู่นะคะอาทิตย์ละ สามสี่ แสนเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะคะ ก็ขอบคุณลูกค้าขอบคุณเราจะรวยๆไปพร้อมๆกันนะคะเลี้ยงกบก็รวยได้สวัสดีค่ะ